ขนลุกหนาว สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบนาทีเท่านั้นนะคะ นี้ สวัสดี เออ เสียง สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้มา recap นะคะ วันนี้ไปโรดโชว์ที่เซ็นทรัลนครปฐมมานะคะ สนุกมาก ขอบคุณทุกคนที่ไปเชียร์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีที่เซ็นทรัลนครปฐมนะคะ สำหรับใครที่ไปพรุ่งนี้เนาะ ใช่ แล้วก็หนูบอกชุดทูช็อตแล้วนะ ช่วงนี้คืองานยุ่งเกินไปอะ คือ แต่ตอนนี้ใกล้จะแล้วค่ะ เพราะว่าหนูเหลือแค่หนึ่งวิชา อาทิตย์ที่แล้วแบบหัวหมุน หัวปั่นไปหมด แต่ตอนนี้โอเคละ เริ่มมากลับมาชิวๆแล้วค่ะ สิบนาทีไม่อยู่จริง ไม่มีอยู่จริง มีอยู่จริงค่ะ พรุ่งนี้ตื่นเช้านะคะ ยังไงต้องนอนนะคะ เป็นเด็กอนามัยนอนเร็วนะคะช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำอีก กว่าจะอาบน้ำเสร็จ โอ้โห ดึกดื่น หนูอาบน้ำเสร็จก็พอดีอะ สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มกว่าจะเป่าผม เราไปหาพรุ่งนี้น่ะ ได้เลย รอชุดตั้งนาน แง่ ขอโทษนะ คือจริงๆอะ คิดไม่ออกด้วย คือยังเหลืออีกชุดหนึ่งที่ยังคิดไม่ออก ใช่ แล้วก็คิดออกเป็น เออ ชุดแบบแต่งงาน feel feel แบบ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่แบบ คือหนูก็ไม่ได้แต่งงานแบบเวอร์ขนาดนั้น อะไรเงี้ย จะเป็น feel แบบ ชุดงานแต่งเป็น feel feel แบบขาวๆอะไรเงี้ย คนทุกคนอาจจะแต่งตัวยังไงมาก็ได้นะคะ เป็น แขกคู่หนูอาจจะใส่สูทอะไรเงี้ยก็ได้ <laughs> นี่แบบเสนอแนะ ช่องทาง ขอมาหมดสี่รอบเลยได้ไหม ได้สิ มาทั้งสี่รอบเลยนะ คือหนูชอบไอชุดไอลายจุดมากอะ ชุดก้อน เอ็น ไฟว์ ก้อนกลางอะ คือมันน่ารักมากทุกคน คือมันน่ารักจริง อาบน้ำนานจัง หนูต้องสระผมอีกนะทุกคน แล้วก็ต้องเป่าผมด้วย ใช้เวลานิดนึง ชุดเดนเมนเชียน ใช่ วันนี้สวยเสียงใสขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสวยเสียงใสเหมือนกัน หาซื้อชุดเจ้าบ่าวแป๊บ ต้องการคนทำขวัญนาคไหมครับ ต้องการค่ะ ได้เลยจัดไปอย่าให้เสีย แล้วก็เอ่อชุดคุณหนูแต่งตัวไม่ได้กับผมเลยนะครับ อันนี้ก็คือคนขอแบบ ขอแบบจริงใจเลยนะแบบ <laughs> ขอแบบทำถึงอะโอเคปะ จริงๆหนูน่าจะให้ชุดชุดแบบคุณหนูแต่งตัวไม่ได้กับผมเป็นตอนเช้าๆแล้วทุกคนอาจจะยังไม่มีเวลาแต่งตัว แต่ไม่เป็นไร สวัสดีจ้าไม่ได้ไปหาเลย ไม่เป็นไร สู้ๆกับการทำงานด้วยนะ เดี๋ยวเอาต้นกล้วยไปด้วยได้ไหม <laughs> แห่ขันหมากเลยไหม พรุ่งนี้ใครได้ไฮทัชด้วยหอมฟุ้งเลย จริง ชื่อชุดยาวจัง <laughs> เป็นชื่อธีม เป็น feel คุมธีมนิดนึง ตาสวยนะ จริงๆสวยทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหานะ เย้ ดีใจดีใจดีใจ มาแล้วเพิ่งซ้อมมวยเสร็จ โอ้ย อยากซ้อมมวยบ้างเมื่อก่อนเคยแบบต่อยมวยนิดนึง แต่ว่าเจ็บมือไม่ไหวก็เลยแบบหยุดไปนะคะ เอากองยาวไปเป็นพร็อพ <laughs> เอ้ยได้นะ ก็เลิศนะ คือสรุปแล้วตอนแรกหนูจะเป็น feel ติด glam แบบ เออแบบแต่งงานติด glam ใส่กระโปรงสีขาวยาวๆอะไรเงี้ย แต่ทุกคนคือแห่ขันหมากมาเลยจ้า หาคนมาเปิดประตูเงินประตูทอง ต้องมีอันนี้ด้วยนะคะ ต้องมีซองด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเป็นคนประตูเงินประตูทองเอง วันนี้โดนแกล้งอ่ะอ๋อวันนี้โดนเธอแกล้งนะ ใช่หรอ หนูไม่แกล้งใครหรอกจะบ้า ไม่แจ้งเตือนมาสายไม่เป็นไรค่ะ ยังทันยังทัน อีกห้านาทีหนูถึงจะลงไหน ใช่สวยทุกวัน มาดูทันไหมนะ ทันสิ อีกห้านาทีแน่ คิดถึงจัง ลองซ้อม ลองซ้อม เอ๊ะ เดี๋ยวเตรียมฉิงไปก็ได้ครับ <laughs> ก็คือกะเปิดแบบ เป็น feel แบบ เขาเรียกอะไรนะ มโหรสพ มหรสพ มหรทึก เลยเหรอ งานแต่งไม่ติดแกรมแต่ติดกลัม <laughs> แย่มาก เจอกันพรุ่งนี้ครับ วงเล็บถ้าตื่น ถ้าไม่ตื่นจะน้อยใจมาก เพราะว่า ทุกคน เอ่อ แบบ ไปเชียงใหม่กันหมดเลย น้อยใจมาก เสียใจมาก ช่วงนี้สวยขึ้นไง อืม พักผ่อนเพียงพอนะคะ กินข้าว ทุกครบทุก หมู่ทุกหมู่เขาเรียกอะไร กินข้าวครบทุกหมู่นะ glitter พุ่งมาก ฉ่ำมาก คืออันนี้เหมือนแบบสาด glitter ใส่หน้าหนูอะ ชุด two shot บอกมายังนะ หนูเพิ่งลง story ไปเมื่อตะกี้นี้เลย ไปดูได้ เฮ้ย ทำไมหนูไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าตัวเองมาเนี่ย นี่ โอ้โห หน้าเนียนกริบอ่ะ เอาอันเดิมแหละ เอ้ยโห อันนี้อันนี้ โอเค มาสั้นไปครึ่งชั่วโมงไปเลยครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าทุกคน คือนครปฐมแอบไกลนิดนึง แต่ของกินเยอะมาก คือหนูตั้งใจว่าพรุ่งนี้หนูจะไปกินไข่ ทุกคนเคยเห็นนี้ไหม เขารีวิวแบบไข่ที่มันจะแบบ เขาจะแบบว่า ปิ้งหรือต้มหรืออุ่นหรือยังไงไม่รู้อะ แล้วมันก็จะสุกตามระดับที่เราเลือกอะ คือฟินมาก พรุ่งนี้หนูต้องกินให้ได้ วันนี้หนูซื้ออ่า ปากหม้อมาไปกับน้องเบอร์รี่นะคะ ยังไม่ได้กินเลยเพราะหนูอิ่มมาก กำลังจะเอาไปลงไปแช่ตู้เย็น แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตื่นขึ้นมาเวฟกินตอนเช้านะคะ ใกล้จะเรียนจบหรือยัง ใกล้จะเรียนจบแล้ว วู้ฮู้ แต่ตอนนี้ก็จะฝึกงานนะคะ คือหนูเพิ่งแจ้งแบบ แจ้งฝึกงานไปนะคะ แล้วก็รอเอกสารตอบรับ แล้วก็ต้องส่งเอกสารตอบรับให้ทางมหาลัย ใช่ แต่ตอนนี้หนูลงทะเบียนเรียนของ วิชาสุดท้ายไปแล้ว คือวิชาฝึกงาน ใช่แล้ว แล้วทีนี้หนู ทุกคนหนูจะบอกว่าปกติแล้วเวลาที่หนูแบบ เขาเรียกอะไร เวลาที่หนู อ่า จ่ายค่าเทอมอ่ะ หนูก็จะต้องบอกคุณแม่ใช่ไหม แต่ว่าปกติอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันมีแบบ แบบวันให้ลงทะเบียนมา หนูจะเป็นคนที่ บอกคุณแม่ล่วงหน้าก่อนวันลงทะเบียน สมมุติว่าแบบสิบวันสิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ย เออ หนูจะบอกก่อน แต่ว่าครั้งนี้หนูไม่ได้บอกก่อน แล้วหนูก็ลงทะเบียน พอหนูลงทะเบียนเสร็จปุ๊บหนูก็โทรไปหาเขา ก็บอกว่าเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเทอมอีกแล้วนะ แล้วคุณแม่ก็แบบน้ำเสียงแบบโอ้เพิ่งจ่ายไปไม่ใช่เหรอ โอ้ย อะไรเนี่ยจ่ายค่าเทอมอีกแล้ว แล้วหนูก็บอกตัวเลขไปแล้วมันคือเหมือน หนูจ่ายส่วนต่างแบบไม่แพง คือจ่ายส่วนต่างแบบ ถูกกว่าปกติเยอะมาก ถูกกว่าปกติแบบหลายเท่าอ่ะ แล้วคุณแม่ก็เลยเสียงอ่อนลงแล้วก็บอก อ๋อ แค่นี้เหรอ โอเค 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 ได้ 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 เดี๋ยวแม่ไปจ่ายให้นะลูก <laughs> หนูจะจบแล้ว หนูก็บอกว่ายินดีกับแม่ด้วยนะ ไม่ต้องมีภาระลูกเรียนแล้ว ไม่ต้องจ่ายค่าเทอม <laughs> ไม่ต้องมีภาระเด็กสาวผู้นี้จ่ายค่าเทอมแล้วนะคะ เสียงอ่อนลงใช่แล้ว คือ จะต้องเป็นคนแบบใด คือรู้เลย <laughs> วันนี้นอนหอไหม นอนหอค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าหนูกลับวันนี้ใช่ไหมกว่าจะถึงหนูก็ถึงสักแบบ เที่ยงคืน แล้วก็ถ้าถึงเที่ยงคืนแล้วหนูต้องตื่นเช้าอีกก็ไม่ไหวก็เลยหอบข้าวหอบของมานะคะ แม่ยินดีกับลูกค่ะ อุ้ยมาหมียินดีกับหนูด้วยเหรอ เย้ ที่ต้องไปซ้อมผมชกจริงวันที่หนึ่งนี้คู่สุดท้ายครับ จริงเหรอ สู้ๆนะ ขอให้ชนะได้นะคะ ขอให้ไม่บาดเจ็บมากด้วยนะ โอเคเปล่า ตั้งใจซ้อมนะไอ้หนุ่ม <laughs> เด็กสาวพร้อมไปฝึกงานแล้ว เย้ บัญชีภาษีผ่านไหม อืม หนูไม่ได้เรียนบัญชี อ๋อ หมายถึงว่า อันนี้คือเราพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะ <laughs> เราพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะคะ เราพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะ <laughs> จะจบแล้วดีใจจริงทุกคน ถ้าจบแล้วใครจะมางานหนูบ้าง ยกมือ เย้ เพียบเลย คือหนูอะไม่รู้ หนูอะ ไม่เคย ไม่ค่อย เป็นคนไม่ค่อยช่างสังเกตทุกคน เวลาที่แบบว่ามีชุดครุยอะไรเงี้ย หนูก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้แบบรู้ว่าแบบชุดครุยนี้คือของมหาลัยอะไร หรือว่าสีนี้เป็นของมาแบบของคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ไป search ดูแบบ ในอินเทอร์เน็ตว่าแบบเออชุดครุยของหนูมันหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ตื่นเต้นอะ แล้วหนูก็แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชุดครุยข้างในอะมันคือชุดนักศึกษาที่ใส่ชุดครุยทับอีกทีหนึ่ง หนูคิดว่ามันแบบเป็นทั้งชุดคือมันเป็นชุดครุยหมดเลยอะไรเงี้ย ทำไมพี่สวยจัง คือ สวยแล้วรักไหม ถ้าสวยแล้วไม่รักสวยไปก็ไม่มีประโยชน์ เข้าใจไหม <laughs> แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม คือแบตจะหมดเมื่อกี้ อุ้ยสิบนาที สิบเอ็ดนาทีแล้วทุกคน ขออีกสักแป๊บหนึ่งนะ ขออีกแค่ สองนาทีพอ โอเคไหม เรียนที่ไหนก่อน เรียนที่มหาวิทยาลัยชื่อดัง ย่านรังสิตนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเพชรเป็นส่วนประกอบ ด้วย ใช่ ตัวจริงสวยกว่าฮะ confirm นี่เป็นไง โดนแกล้งวันนี้ โดนแกล้งวันนี้ก็คือ อวยกันเลย แต่ว่าต้องแกล้งเยอะๆ เจอกันพรุ่งนี้ครับ คิดถึงมากเลย คิดถึงเหมือนกัน เดี๋ยวไปหานะ ปกติเธอต้องมาหาเรา แต่ว่าตอนนี้เธออยู่นู่นเราก็จะไปหาเธอไง เย้ เจอกันนครปฐมครับ เขินอากระดำใกล้กล้องเกิน สิบสามแล้ว สิบห้าป้าจบจบ ได้สิบห้าโอเคสิบห้า จบจบจะได้แบบตัวเลข perfect มอรังสิตนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ แกอยู่ดี แกก็เรียนที่เดิมแบบฉันนั่นแหละ มีตึกเพชรอยู่หน้ามออ่ะนะ ใช่ ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นโรงโรงเรียนเฉย ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นมหาวิทยาลัยอะไร ไม่รู้เลย มือถือจอจะแตกแล้ว วู้ฮู้ คือดูดิ glitter ฉ่ำมากแบบ fairy มาก อยากเป็น fairy หมายถึงว่าเอาเพชรไปสร้างตึกใช่ไหมครับ ใช่ คือ มันขนาดนั้นเลย มันคือ <laughs> เหลือใช้ เหลือกินเหลือใช้ งานท่วมกาย มีแต่คนชม งานท่วมกาย มีแต่คนชม แปลว่าอะไรนะ ขอแปลอีกรอบนึง ธรรมศาสตร์มีเพชร ธรรมศาสตร์มีเพชรนะ เอาไงดีอะ เออ มอเรามีจุดขายอะไรอีก มอเรามีจุดขายอะไรอีก ใครอยู่มอเดียวกันกับเรา บอกมา เออ มอหนูก็จะมี เอ่อ รถรางนะคะ ที่เป็นรถ รถ รถรางจริงๆนะคะ ใช่ เป็นรถรางแบบ <laughs> อันนี้คือจุดขายไหมอะ อีกหนึ่งนาทีจะไปแล้วนะทุกคน สีม่วง มหาลัยหนูสีม่วงเหรอ จริงเหรอ <laughs> รถรางมอไหนก็มีป่ะ <laughs> รามแน่ๆไม่ก็ศรีปทุมจบ มกรุงเทพทำไมอยู่รังสิต ทำไมโรงพยาบาล เอ้ย หนูพูดชื่อ ชื่อโรงพยาบาลได้ไหม ทำไมโรงพยาบาล ไม่พูดแล้วกัน ทุกคนอาจจะรู้ว่าหนูจะพูดอะไร <laughs> ตอนแรกอะหนูจะเอา หนูจะ เฮ้ยทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สิบห้าแล้ว